มาตำถาดถาดซ้ำนี่ละไข่กับไข่ละกินหมดก็หมดบ่หมดก็ถิ่มพี่น้องความอยาก ขัวเส้นหมี่ใส่ไข่นะคะ ตำหัวผักใส่หอยดอง อืม ครับ มันมีผัก กินคู่กับผักแพรวผักซี่ กินในมื้อนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยมันอยาก ผักแซ่บผักแพรว เข้ากันอยู่ผู้มักเลย เมื่อมาตอน ทุ่มกว่า เทิงไอเทิงจาม มันเจ็บคอ อากาศมันเปลี่ยน เฮ็ดหน่อยๆ ไปมากก็ได้หลาย กากหมูก็มีแม่น้อยบ่กิน อยากกินเกี๊ยบกุ้ง อืม แซ่บ กินกับข้าวเกรียบกุ้งก็แซ่บ อืม ผักแพรวเนาะ ก้อยกุ้ง กุ้งมีอยู่พี่น้องหั่น เจ็บคอกินหยังก็ยาก ว่าสิบ่กินก็สิกินยา แล้วลูกหาแนวกิน เข้ากันเด้อ ลองไปลงเด้อ อืม แซ่บกุ้ง อืมหอยดองก็แซ่บ บ่เค็ม หอยแมลงภู่ดองนะจ๊ะ ดองเองกินเอง อืมแซ่บเอง <laughs> ขนาดลูกโทรศัพท์หายังบ่เว้านำลูกมื้อนี้ เจ็บคอ มาอัดคลิปว่าสิบ่อัดอืมพี่น้องก็สิรอ กินได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น อืม แซ่บแซ่บแต่ว่าหั่น กินบ่สะใจปานใด กลืนยาก อุตส่าห์กิน อือหือ บักเขือคืนรอบนี้บักเขือเหลือง คืนถืกใจขนาดเลย มันจะซื้อ บ่คืนมีแต่กรอบซื่อๆ มันก็แล้วแต่ยามมันส่งมาเนาะ โทษท่านก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ท่านเขาก็เฮ็ดมาขายให้เราน่ะ บ่ได้ เขาก็รับมาคือกัน หาว่ากินบ่แซ่บเด้ มันแซ่บไปส่ำไหนพี่น้อง แต่ว่ากินเจ็บคอเด้ ยำถืกตอนบักอัน บักกอกหวานคอจ้วยๆ อืม บ่แก่เลยน้ำมันน่ะ กรอบ บ่หยาบ กินได้หมดน้ำผักชี อืม อืม เสียบไปเสียบ เสียบขึ้นนะคะ ที่จริงไม่น้อยมีอยู่ในหน้าต่างของนอน บัดนี้สั่ง เพิ่นเอามาให้ผิดก็เลยเอา อืมผัก ทั้งหน้าหนาวสิทั้งผักแพงได้บัด มักกินผักอยู่พี่น้องแต่ว่า คันมันแพงหลายแม่น้อยก็ยก ยามใดน่ะผักมันถูก ซื้อมาหลาย มักกินผักค่ะบ่ได้กินหมดซุอย่างนะ บ่ได้กินซุผักนะคะ กินเป็นบางผักคือกัน ผักมักจั่งกิน อืม เข้ากันเข้ากันกับข้าวเกรียบ อืม มะเขือเหลือง แพงมะเขือเหลือง ตีซะว่าหน่วยยี่สิบห้าบาทพู้นล่ะพี่น้อง ยี่สิบห้าบาทกว่าซ้ำนะ หาลางเทื่อ อืม กินคู่กับหอยแหน่ใส่บักเขือเหลืองแหน่ อืมอ่ะ มื้ออื่นก็จักสิไปโรงเรียนหรือบ่เบิ่งกัน ย้านอยู่ อาการบ่ดี ปวดคอบ่อยากไปนั่ง ทรมาน แม่นไปเรียนมื้ออื่นก็ เรียนฮอดบ่ายโมงเท่านั้นล่ะวะมื้ออื่นก็ได้ หรือสิเอาเงินคนป่วยเลยก็บ่จักมื้ออื่น เพราะมื้อนี้แจ้งไปแล้วว่าป่วย มื้อนี้บ่ได้ดอก คันมื้ออื่นบ่ไปจั่งสิได้ ได้คนป่วย คันไปเรียนก็ได้เงินคนเรียน มันก็บ่ไปดอกมื้ออื่น เอาน้ำตำบักหุ่งข้อยเหี่ยวเขานำกินแต่ยามใด กินยาแล้วอยากนอนพักผ่อนอยากหาย ทรมาน นอนยามคืนนี่ยกหัวขึ้นหมอนตั้งเทะเลอไว้ นอนหัวเสมอบ่ได้หายใจบ่ออก มันสิกินจ่อยเลยค่ะ กินบ่แล้ว เวลาไล่ดักขนาดนั้น กำลังแซ่บ กินบ่แล้วเลย แล้วหน่อยนึง เดี๋ยวไปค้นหาผักมาอีก ยังผักชีอยู่หน่อยนึงผักชีลาว คำสุดท้าย เดี๋ยวกินต่อนะคะแล้วนิดเดียว ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ